ตอนนี้เดินขึ้นมาถึงข้างบน เดินขึ้นมาถึงข้างบน มันนะ <laughs> อีกคนนึงก็ถ่ายวิดีโออยู่นู่นน่ะ ตอนนี้เดินขึ้นมาถึงข้างบนค่ะทุกคน สวยเนาะ มองเห็นข้างล่างสูงนะเนี่ย ดูดูดู ดูเนี่ย พวกแขกยืนอยู่บนเนี่ย เนี่ย ตรงที่พวกแขกยืนเนี่ย มองลงไปข้างล่างมันอะ สูงมาก น่าเสียดายที่แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
Ci sono un sacco di piante che
ทุกคนอันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ สวย
io non le conosco, ma tu sì.
ๆ เป็นใบเล็กๆค่ะ เหมือนต้นเฟิร์นค่ะ สวยงามมากเลย เหมือนต้นเฟิร์นนะคะ สวยงามมากเลยเป็นพุ่มค่ะ <laughs> มันนะ เดินกันต่อ เดินกันต่อ โอ้ ต้องเดินดีๆทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวจะตกลงไปดูข้างล่างเนี่ย เนี่ยตรงที่พ่อแขกยืนเห็นไหม
Vedi?
เนี่ย
Questa, quella, quella e quella.
อันนี้คนที่มากับแขกเนี่ยเป็นคนดูแลวาเต้รอบกลางคืนนะ
Tutto mio.
อันนี้เป็นที่ของเขานะคะ พอสามีเขาเสียแล้วเขาขายไปค่ะ น่าเสียดายมากเลย เขาเพิ่งขายไปได้ไม่นานเองนะ เนี่ยสวยงามมากๆเลยทุกคนดู น่าเสียดายมากเลย พอสามีเขาเสียชีวิตแล้วเขาเลยขายไม่มีใครดูแล เนี่ยลงไปข้างล่างเนี่ย เห็นไหม โอ้โห แบบสูงมากนะเนี่ย สูงมากๆ
Piano qua finisce la strada.
ต้องเดินระมัดระวังมากเลยนะ เห็นไหม ลงไปข้างล่างมันอะ ข้างล่างนี่เป็นหน้าผาหมดเลยนะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีที่ราวเหล็กให้เราจับนะ ก็คือเดินต้องระมัดระวังให้มาก อันนี้เป็นพวกดอกฟันสิงโตนะคะ ฟันสิงโต ดอกฟันสิงโตค่ะ นู่นน่ะ ขึ้นไปบนเขาน่ะ ทุกคนดู นู่นน่ะหน้าผาเห็นไหมคะ อันนู้นน่ะหน้าผา นู่นน่ะ โอ้ แหงน เอาแหงนจนสุดคอเลย คนถ่ายก็แหงนไปจนสุดคอเลยค่ะ สวยงามมากๆ
Ci sono i limoni, guarda.
แต่เขาก็มีขับรถมีทางนะคะ ขับรถมา มีทางขับรถขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ย เห็นไหม เออ สวยนะ แค่ไม่เคยมาตรงนี้ ไม่เคยมาตรงนี้ แต่ก็อยู่ที่ Agerola อยู่เมืองที่แขกอยู่นี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่เคยมาตรงนี้สักที เป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะ เป็นวิวสวยๆลิบลับลิบลับลิบลับโอ้ย เดินถือกล้องก็ต้องมองทางด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวจะตกเขาไป
Quando ero piccola mangiavo tanto.
ทุกคนอันนี้ยอดฮอปใช่ไหมคะ ยอดฮอปใช่ไหมเห็นเพื่อนๆเขาไปเก็บมากินกันอยู่เนี่ย เห็นไหมที่นี่เยอะมากอ่อนๆเลยค่ะ เขาเรียกฮอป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 แฮปแฮป เออเนี่ยอ่อนๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ผักป่าผักป่า เห็นไหมอ่อนๆแต่แขกก็กินไม่เป็นหรอกแขกเอาเด็ดมาให้เพื่อนๆดูนะอ่อนๆเลยค่ะคนดูแลรอบกลางคืนเขาบอกว่าตอนเด็กๆเขามาเก็บกินเขาบอกมันกินได้มันกินได้ก็แสดงว่ายอดฮอปที่ พี่น้องคนไทยที่อยู่ทางต่างประเทศไปเก็บมากินกันนั่นแหละค่ะ